เรื่องเมื่อพ่อแม่ของฉันรักน้องมากกว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอ้ยวันนี้สั่งของดีกว่า วันนี้สั่งตุ๊กตา น่าเล่นมากเลย ฉันอยากได้มานานแล้วกดสั่งหน่อย เพราะว่าเรามีตังพอ เอเราว่าจะออกไปกินอะไรข้างนอกหน่อยดีกว่า ลาลาลา อืม เอ๊ะตรงไหนบันไดนี่ไง โอเค ห้องครัวอยู่นี่ นี่อยากจะออกมาไหม อยากอยาก ออกมา นี่จะกินอะไรไหม พี่จะได้หาให้กิน หนูอยากกินเล เอาเลเหรอ นั่งรอไปก่อนแล้วนี่จะไปไหน ไปหาพ่อ อยากกินเลก็นั่งยืนรอไปก่อน เดี๋ยวพี่เอาเลให้ ไหนอ่ะ มีอยู่สองรส อ่ะรสหนึ่งให้น้องก็แล้วกัน อีกรสหนึ่งเรากินเอง เอาไป เย้ได้กินเลแล้ว ไปนั่งกินตรงโต๊ะให้เป็นระเบียบ โอเค นั่ง นั่งเลย พี่จะไปกิน ไม่ไปนั่งกับหนูเหรอ ไม่เอา ฉันไม่อยากนั่งกับเธอ ฉันนั่งดูโทรทัศน์ดีกว่า วันนี้การ์ตูนสนุกด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คุณเราไปหาลูกกันไหม ได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวต้องพาลูกไป ไปเที่ยว เออ นี่ลูกไปเที่ยวไหม ไปค่ะ เย่เย่ไปเที่ยวไปเที่ยว ล่าแล้วหนูล่ะ หนูล่ะคะพ่อ หนูก็อยู่บ้าน ใช่ลูกลูกอยู่บ้านไปก่อน ทำ อะไร เอ่อ ล้างจานถูบ้านก่อน เดี๋ยวแม่จะพาน้องไปเที่ยว ทำไมไม่ให้หนูไปด้วยอ่ะ เฝ้าบ้านไปก่อนลูก โอ๊ย ไหนประตู อ๋อนี่ไง ไปลูกไปเที่ยวกัน เย่เย่ไปเที่ยววู้ฮู้ ทำไมพ่อกับแม่ถึงให้น้องไปเที่ยว ทำไมถึงต้องทิ้งเราอยู่ที่บ้านคนเดียวด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลย แต่ฉันก็ไม่อยากจะหนีออกจากบ้านหรอกนะ เพราะว่า ถ้าเราหนีไปอ่ะ เราก็ไม่มีอะไรกิน แล้วก็ไม่มีคนรับเราไปอยู่ด้วยหรอก เพราะว่ายังไงล่ะ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำงานบ้าน เฮ้ย นิ่งนอง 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 อ้าว ของมาแล้วสินะ ไปดีกว่า โห ของมาเร็วมาก เดี๋ยวแกะที่หลังดีกว่า วางไว้ตรงนี้ก่อน ตรง ตรงนี้ก็แล้วกัน จะได้ไม่หาย แล้วก็เราก็เดี๋ยว เราก็กินขนมสักสองสามห่อแล้วก็ค่อยแกะก็แล้วกัน ส่วนโต๊ะเราเช็ดที่หลังได้ ขอบคุณมากเลยครับ โอเค ไปกันคุณ โอเคค่ะ วันนี้ไปซื้อกับข้าว เอ้ย วันนี้ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวเพราะว่าเราซื้อตุนเอาไว้แล้ว โอ้ย เกือบจะเดินเลยบ้านแล้วเนี่ย อืม จึ๊บจึ๊บ อ้าว ลูกทำอะไรอยู่ หนูกินนมค่ะ ทำไมจานไม่ไปล้างล่ะจ๊ะ ก็หนูก็จานมันก็ ก็คือตอนเช้าพ่อกับแม่ไม่ได้กินข้าวกันนี่ หนูจะล้างทำไม เออ ก็จริง โอ๊ย คุณไปทำกับข้าวกัน เอาลูกจะไปไหน จะไปนั่ง โอเค ไปนั่งกับพี่เขาไป แล้วเอาน้องมาทำไม เอาก็ให้นั่งกับพี่ด้วยไง จะห้ามทำไมล่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อย่าหยิบนะพ่อ นี่ของหนู หนูสั่งเอง โอเค คุณไปทำกับข้าวเลย เดี๋ยวผมนั่งรอกิน พี่อะไรอ่ะหนูขอแกะ อุ้ยไม่ได้อย่าแกะนะเธอ นี่มันของฉัน ฉันไม่ให้เธอแกะ หนูอยากแกะอ่ะ พี่ขอหนู หนูขอแกะหน่อยได้ไหม ไม่ได้มันเป็นของพี่ พี่หวง เอาไปไว้ในห้องดีกว่า พี่หนูขอแกะ ไม่ พี่ไม่ให้แกะ หนูขอแกะ ไม่ หนูขอแกะ อย่าจับ พี่ไม่ให้จับ หนูขอแกะหน่อยได้ไหม นิดเดียว พี่เป็นเจ้าของพี่จะแกะก็ได้มันเรื่องของพี่ พี่ซื้อเองน้องห้ามแกะ หนูจะแกะ หนูจะฟ้องพ่อนะว่าพี่ไม่ให้หนูแกะ พ่อ พ่ออยู่ไหน พี่ไม่ให้ของเล่นหนูแกะ โอ้ยกำลังจะเรียกเลย มีอะไรอีกเนี่ย พ่อค่ะ พี่ไม่ให้หนูแกะ แต่หนูซื้อเองนะคะพ่อ ให้น้องเขาแกะหน่อยลูก น้องเขาอยากแกะ แต่มันของหนู หนูไม่อยากให้น้องแกะอ่ะ อันนี้มันเป็นแก้วด้วยนะ เอาไว้ตั้งโชว์เป็นโมเดลว่ะ ให้น้องแกะลูก เอามานี่ พ่อ พ่อ แล้วมาเป็นของหนู เย่เย่ได้แกะแล้ว ให้น้องเขาไป หัดเสียสละให้น้องเขาบ้าง รู้หรือเปล่า ไปไปกินข้าวลูกแปะ เดี๋ยวค่อยมาแกะ เย่สมน้ำหน้า อ่ะ กินเลยลูก เย่กับข้าวอร่อย กับข้าวอร่อยใหญ่ๆอ้าวแล้วของหนูล่ะ ไปหากินเอานุ่น เฮ้ย อันนี้เราไม่ยอมให้น้องแกะเด็ดขาด จะเอาไปไหน เอาไปเก็บไว้ในห้องหนูไม่ให้แกะหรอก อือพ่อกับแม่รักน้อง รักน้องมาก รักมากกว่าเราอีก แม่ไม่แม่กับพ่อไม่สนใจเราเลย เราก็ไม่อยากจะหนีออกจากบ้านด้วย เพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีอะไรจะกิน อืมพ่อกับแม่ใจร้ายใจร้าย เราจะไม่คุยกับพวกเขา เราจะเก็บตังค์ซื้อของกินไว้กินเองจะไม่แบ่งใคร อืมเสียใจ น้องก็มาเป็นส่วนขัดขวางความรัก อืม เราจะไม่คุยกับใครต่อไป เราจะนั่งดูทีวี ทีวีช่วยบำรุงหัวใจไม่ให้เรา เออเศร้าได้ อืม เราต้องลืมเรื่องพวกนี้ เราจะได้ไม่เศร้า คุณฉันคิดว่าคุณทำเกินไปไหม ไม่หรอกคุณ มันสมควรแล้ว จะไปเล่นอะไรก็ไปเลยลูก มีเรื่องอะไรบอกพ่อเดี๋ยวพ่อจัดการ พ่อเดี๋ยวผมไป ไปแปรงฟันอาบน้ำก่อน เดี๋ยวแปรงฟันก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ ผมขี้เกียจ อืม ชึบชึบ ลูก แม่กับพ่อกินเสร็จแล้วไปล้างจานหน่อย ทำไมต้องเป็นหนูอ่ะ ไม่ให้น้องเขาบ้างเหรอ น้องเขายังเล็ก ใช่ใช่หนูยังเล็ก ให้น้องเขาพักบ้างหาเสียสละให้น้องดิ พ่อกับแม่ก็ชอบพูดอย่างนี้กันตลอดเลย ไป ไม่งั้นแม่จะตีนะ ไปลูกไป ไปเล่น เดี๋ยวแม่จะไป ดูทีวี เย็นอยู่ในห้องนอนไป ไป เดี๋ยวแม่จะไปดูทีวีออกไปเลยลูก ไม่เอาอะหนูก็อยากดูนะรายการหนูยังดูไม่จบเลย ไป เดี๋ยวแม่จะขึ้นเสียงใส่ลูกนะ ถ้าลูกไม่ยอมไปแม่จะดูทีวี ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่คุยกับ ถึงไม่คุย ดีๆกับเราแล้วก็คุยแต่น้อง พ่อกับแม่ลำเอียง หาโต๊ะมาคั่นไว้ดีกว่า โอ้ยเหนื่อยจัง พ่อกับแม่กับน้องก็สบายเกิน ที่หลังจะหาตังค์ให้ตัวเองไม่ให้พ่อกับแม่หรอก แล้วเราก็จะไม่สอนน้องเรียนหนังสือด้วย อืม โอ้ยหลายชามชะมัดเลยมันกินอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะพ่อกับแม่หนูนี่ เสร็จสักที ลูกไปกวาดบ้านถูบ้านล้างจานเอ้ยไม่ใช่ล้างจานไปแล้วเช็ดล้างห้องน้ำด้วยนะทำไมต้องเป็นหนูตลอดเลยอะพ่อกับแม่ไม่หัดทำเองบ้างเลยเหรอสบายตลอดเลยอะก็ตอนหนูยังเล็กๆยังไม่มีน้องแม่ก็อุตส่าห์ทำนู่นทำนี่ให้รอบนี้แม่ก็ขอลองทำลูกก็ต้องลองทำบ้าง หนูไม่ทำดีกว่าลูก หนูไม่ฟังแล้วหนูจะขึ้นห้องไปนอน อืมเราไม่อาบน้ำหรอก อืม อืมไม่ไม่พ่อกับแม่ไม่รักเราแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเราไม่จำเป็นต้องอาบน้ำหรอกเพราะว่าเรามีครีมจะได้ไม่ไม่ต้องโดนยุงกัด เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า แป๊ะลูกไปอาบน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยว งานบ้านให้พี่เขาทำเองไปหมดแล้วนะเดี๋ยวลูกไม่ต้องทำเลยอ่ะให้พี่เขาทำเองหมดเย่เย่หนูสบาย จ้า แม่อยากให้หนูสบายไม่ต้องลำบากให้พี่เขาลำบากแทน อ่ะล้างตัวเดี๋ยวไปเปลี่ยนแพมเพิร์สตรงนู้นนะลูกแม่รักลูกที่สุดเลยรักคนเดียวเลยค่ะ โอเค ไม่ไหวไม่ไหว อยู่ที่นี่มันไม่ไหวฉันจะเอาของที่อยู่ในบ้านของฉันน่ะเอาออกไปหมด แล้วก็ ให้ของของน้องของพ่อของแม่อยู่กันไปเลยเราจะไปอยู่ที่อื่นดีกว่า อืมอยู่ที่นี่มันไม่ไหวแล้วอะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงแม่คุยกับน้องว่าอะไรก็ไม่รู้ อืมฉันจะเขียนไดอารี่ ไว้บนเตียง เขียนว่า แป๊บหนึ่ง ฉันจะเขียนว่าแม่ครับพ่อค่ะ พ่อกับแม่รักแต่น้องใช่ไหมคะถ้างั้นก็อยู่กับ พ่อกับแม่กับน้องแค่สามคนไปเลยหนูไม่ต้องอยู่ด้วยแล้วจะได้ไม่ต้องมาเป็นส่วนเกินของครอบครัวแค่นี้ เอาวางไว้เลยเอาผ้าห่มผ้าขนหนูผ้าตุ๊กตาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาออกไปหมดเอาสกุชชี่ของฉันก็ไปด้วย นี่ฉันมีที่ชาร์จแบตโอ๊ย ฉันมีที่โอ๊ยอะไรเนี่ยจะบ้าตาย ฉันมีที่ชาร์จแบตสำรองด้วยจะได้ ไม่ต้อง มาหาโทรศัพท์ไอหาที่ชาร์จแบต ก็คือเรามีที่ชาร์จ โทรศัพท์สำรองเอาไว้ด้วยเวลาไปไหนจะได้ชาร์จ และโทรศัพท์ฉันก็มีเน็ตอยู่แล้วมีได้ทุกที่ เอาออกไปให้หมดเลยจะได้อยู่ด้วยกันมีความสุข ของเล่นที่ฉัน ซื้อมาเราก็เก็บไว้หมดแล้วดูซิว่าพวกเขาจะยังมีความสุขกันอยู่อีกต่อไปไหม แล้วฉันก็เอาฟูกไปแล้วด้วย ถามว่าเก็บเข้าไปได้ไงฉันก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันต้องเก็บ เก็บไว้ ยัดในกระเป๋าสเต็มเลยหนักมาก เดี๋ยวเราจะแอบออกไปจากบ้านนี้อย่างเงียบๆ <laughs> รักกันนักก็ไปอยู่ด้วยกันเลย โอ๊ยไปดูลูกหน่อยดีกว่า หมายถึงลูกคนเล็กไม่ใช่ลูกคนโต เป็นไงบ้างคุณโอ้ลูกอาบน้ำอยู่ค่ะ หรอ สบายไหมลูกสบายค่ะ พ่อรักลูกคนเดียวในโลกเลยพ่อรักลูกมากที่สุดในโลกเลยมากกว่าคนอื่น ที่พ่อ ไอ้นี่เลย เออไม่รู้พูดยังไงก็พูดไม่ถูก โอ้โหได้ยินชัดกว่าเดิมรักคนเดียวฉันก็ไปอยู่ที่อื่นเลย ฉันจะโทรหาเพื่อนบอกกับเพื่อนว่าฉันขอไปอยู่ด้วยนะ เพราะว่า อันนั้น อ่ะอ่ะ อ๋อโอ้ขอบคุณนะ นายเห็นใจฉันมากเลย อ๋อมีแค่พ่อเหรอไม่มีแม่โอเค ขอบใจนะ ฮึมแค่นี้ล่ะฉันก็จะได้ไปอยู่กับพวกเขาแบบมีความสุขไม่ต้องมาคอยโดนใช้นู่นใช้นี่ แต่ถ้าเกิดบ้านเพื่อนฉันนะต้องใช้จริงๆก็ น่าจะทำน่าจะได้ทำด้วยกันแหละเออ ลาก่อนลาก่อย แล้วฉันก็เอาเงินติดไปประมาณ แสนกว่าบาท เพราะฉันเก็บตังค์มานานและจนกว่าจะเก็บได้ประมาณนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ลาก่อนบ้านหลังนี้มันหดหู่มาก เขาบอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ นั่งทำอะไรวะ อ้าวสวัสดีอ้าวสวัสดีเธออยากมาอยู่บ้านฉันเหรอ แม้พ่อกับแม่เธอนี่ก็รักลูกไม่เท่ากันเลยนะเนี่ย ก็ใช่อะสิ พวกเขาอาจจะวางแผนอะไรก็ได้ที่ทำให้เธอเศร้าใจก่อนแล้วก็ค่อยมาอันนั้นน่ะค่อยมาเซอร์ไพรส์ไม่หรอก พอหลังจากที่มีน้องอ่ะ หลายวันผ่านไป เขาก็เริ่มสนใจน้อง แล้วก็เริ่มใช้ฉันมาก วันนี้ฉันโดนใช้ให้ล้างจานอ่ะ แล้วก็ให้ทำสารพัดเลยอ่ะ โหบ้านแกอยู่ใกล้บ้านฉันมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้พ่อของฉันไปทำงานอ่ะ เธออยู่กับฉันแค่สองคนก็ได้ พ่อของฉันน่ะจะชอบใช้ฉันไปทำนู่นทำนี่มากเลย แต่ว่าบ้านฉันมีฟาร์มด้วยนะ อยากจะไปไหมล่ะ พรุ่งนี้ไปด้วยกัน โอเค โหบ้านแกนี่ จริงๆอ่ะ พ่อฉันน่ะสามารถให้ใครมาบ้านได้นะ แต่ฉันบอกพ่อฉันไปแล้วอ่ะ ว่าอยากจะพาเพื่อนผู้หญิงมาบ้าน เพราะว่าเขาแบบก็เธอ เพราะว่าเขา เอิ่มพ่อลำเอียง ก็เลยบอกไป พ่อก็โอเค อืม โอ้ พ่อนายใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันก็กลัวว่าพ่อนายอาจจะห้ามไม่ให้ฉันมาบ้านแก อืม ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยจริงๆอ่ะ ฉันน่ะมีเสื้อผู้หญิงด้วยนะ ฮะ มีได้ไง ไม่รู้แต่มีเยอะมากเลยอ่ะ ก็คือตอนนั้นพ่อฉันน่ะ เคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ฉันยังไม่เกิดพ่อคิดว่าจะได้ลูกผู้หญิง ก็เลยซื้อชุดสารพัดมาตั้งแต่ยันโต ตั้งแต่โตมาถึงเด็กเลยล่ะ หรอ โอ้โห ชุดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ตั้งแต่เล็กยันโตเลยชุดน่ะ ส่วนฉันก็ก็มีเดียวแหละ เพราะว่า คือพอรู้ว่าผมเราเป็นลูกผู้ชายก็ ก็ซื้อมานะ แต่ว่าซื้อชุดผู้หญิงเยอะไปหน่อยตังค์มันก็เลยเหลือน้อยอ่ะ ส่วนของเล่นผู้หญิงไม่มีอ่ะ มีแต่ของเล่นผู้ชาย โห นายมีตังค์ด้วยอ่ะ ฉันเก็บกระเป๋าก่อนนะ โอเค โอ้ย บ้านฉันนี่ รักน้องมากกว่าฉันอีกเนี่ย ฉันเสียใจมากเลย โอ้ ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่าบ้านฉันน่ะ ก็ไม่ได้เป็นแบบเธอหรอก แต่ว่าถ้าเธอมาอยู่บ้านฉันน่ะจะก็จะอบอุ่น เพราะว่าพ่อฉันรักฉันมากเลย พาฉันไปทำฟาร์ม แล้วก็พาไปกินข้าวเยอะเลยแหละ หรอ ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไหม ไปอาบน้ำก่อนอ่ะ เออ โอเค ฉันอยู่ที่นี่น่าจะมีความสุขนะ อืม อาบน้ำดีกว่า จื๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ไปหาพี่ข้างบนก่อนนะ แม่จะเรียกใช้ โอเคคุณเรียกเลย เพราะว่าห้องนั่งเล่นมันมีฝุ่นอะว่าจะเรียกมาปัดซะหน่อย ได้แหละ แต่ห้องน้ำมันก็เลอะด้วยอ่ะ ก็ให้เรียกมาหน่อยดีกว่า ฉันขี้เกียจทำ นี่ลูก อ้าว ไปไหนของแกเนี่ย แม่ไม่ตลกนะ อยู่ในตู้แน่ๆ อ้าว อย่ามาเล่นกับแม่งินนะ เดี๋ยวแม่ตีเลย อ้าว ไม่อยู่ ใบอะไรเนี่ย ถึงคุณ ถึง ถึง เอ่อ ถึง ปุกกี้เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ปุกกี้เดี๋ยว ลืมลืมลืม ถึงแครอท ให้แครอท วางจดหมายไว้นี่ทำไม จากแครอท พ่อกับแม่รักน้องมากกว่าหนู หนูก็เลยหนีออกจากบ้าน ให้พวกคุณสองคนน่ะอยู่กับแค่สามคนจะได้อยู่ด้วยกันมีความสุขไม่ต้องมีหนูเป็นส่วนเกิน อ้าว หนีออกจากบ้านเหรอเนี่ย แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะ อยู่แถวไหนเนี่ย เฮ้ย ต้องไปบอกพ่อก่อนจะได้ช่วยกันตามหา อยู่ไหนวะ <coughs> นี่คุณ อะไรครับ มันไม่ยอมมาใช่ไหม ผมจะได้หยิบไม้เรียวมาตี ไม่ใช่ ลูกเราหนีออกจากบ้าน ฮะ ฟังอีกที ขอพูดอีกที ลูกเราหนีออกจากบ้าน ฮะ แล้วจะอยู่ไหนได้ล่ะ พี่ไปไหนเหรอคะ ไปเล่นใช่ไหม หนูอยากไปด้วยอ่ะ ไม่ได้ไปเล่นลูก พี่หนีออกจากบ้าน ฮะ พี่หนีออกจากบ้านเหรอ ใช่ แล้วจะอยู่ไหนได้ล่ะคุณ ผมก็ไม่รู้ โอ้ย เออ วันนี้พวกเราว่าจะไปกิน เขาเรียกว่าอะไรอะ หมูกระทะอะนะ ถึงแม้ว่าร้านนี้จะไม่ค่อยมีคนมาก็เถอะ แต่ว่าร้านเนี้ยเรา พวกเราสองคนอะก็เคยไปกินเนาะ อร่อยมากเลยอะ จำได้ไหมคุณลุง เอ้ยไม่ใช่ลุงดิ อะไรวะ คุณ เอ่อ ถ้าเราไปเอาชื่อใครก็ต้องขออภัยคุณคอป คุณคอปเตอร์ เออ ใช่เนาะ ใช่ค่ะ ร้านนั้นอร่อยสำหรับพวกเรามากเลย ลูกเคยไปกินไหม เออ ลืมไป เราไม่ได้พาลูกสาวเราไปกินนี่นะ ลูกสาวสุดน่ารักของพวกเรา เอ ว่าแต่ฉันก็กังวลเรื่องลูกคนเก่าของพวกเรานะ ใครล่ะ เราจำไม่ได้ ก็ ไอแครอทเนี่ยคะ โอ้ย เขาไปอยู่ที่อื่นแล้วมั้ง อ้าว สวัสดี อันนี้ลุงแล้วเหรอ อ่า กลับมาที่นี่แล้วเหรอ คิดถึงจัง นี่ลูกสาวเหรอ ใช่ครับ ทำไมปุ๊ก เอ๊ะ ทำไม เด็กคนนี้มันคุ้นๆแฮะ โอ้อันนี้ลูกคุณลูกคุณลุงเหรอครับทำไมมีสองคนล่ะผมจำได้ว่า คุณคุณลุงบอกว่ามีลูกแค่หนึ่งคน อ๋อพอดีไปเก็บลูกคนหนึ่งเขามา เป็นเพราะลูกชายผมคนเดียวเลยที่เก็บลูกเขามา เขาว่าโดนพ่อกับแม่ใช้ทำนู่นทำนี่ แล้วก็บอกว่า พวกเขารักน้องมากกว่า หนูชื่ออะไรครับหนูชื่อแครอทค่ะ ฮะแครอทเหรอคุณ ไหนลองถามชื่อพ่อกับแม่หนูรู้ชื่อพวกพ่อกับแม่ไหมรู้ค่ะไหนบอกมาหน่อย ชื่อทอมกับชื่อเชอรี่หนูชื่อบอกชื่อเล่นเฮ้ยนี่มันชื่อพวกเรานี่ลูกมาได้ไงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ฮะคุณจะทำอะไรอ่ะนี่มันลูกสาวผมแล้ว นี่พวกคุณมาทำให้เด็กคนเดียว หนีออกจากบ้านเหรอ อ้าวพ่อกับแม่เธอมาแล้วเหรอ ไม่ต้องไปอยู่กับพวกเขานะอยู่กับฉัน ที่นี่มีความสุขกว่าไม่เหมือนอยู่กับที่บ้านพ่อกับแม่ของเธอ อยู่แล้วก็ต้องโดนใช้นี่ลูกกลับบ้านเดี๋ยวนี้ กลับบ้าน ไม่กลับค่ะ ยังไงพ่อกับแม่ก็ต้อง ใช้หนู ก็พ่อกับแม่ขี้เกียจทำเอง หัดทำเองบ้างกลับบ้านกลับก็ได้ค่ะ หนูไม่ต้องกลับ อันนี้ลูกสาวผมแล้ว เป็นน้อง นี่คุณหยุดเลยคุณจะไปไหนก็ไปแล้วก็ไม่ต้องมากินร้านผมแต่ว่าผมเป็นเจ้าของเด็กนะ แล้วพวกคุณน่ะถ้าพากลับแล้ว ยังไงพวกคุณก็ต้องใช้เด็กอยู่ดี ถ้าพูดด้วยน้ำเสียงที่รุนแรงอ่ะไงซะลูกคุณก็ไม่กลับหรอก ถ้าใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนแล้วก็สัญญากับลูกว่าจะไม่ทำให้ลูกเสียใจ ลูกคุณก็ต้องกลับ แต่ผมอ่ะเห็นว่าพวกคุณน่ะเป็นคนไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้น พวกคุณก็ไม่ต้องมาร้านผมแล้วก็ไม่ต้องเอาลูกของพวกคุณ กลับไปด้วย ตอนนี้เขาเป็นลูกผมแล้ว มันคือลูกของผมนะครับ คุณไม่ต้องไปสร้างเรื่องหรอกค่ะไปกันเถอะ ถ้าฉันเอาแกกลับมาได้ฉันจะตีแกเลยผมได้ยินนะครับออกไป ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจว่าคุณทำร้ายร่างกายเด็กแล้วก็ ไม่ยอม ให้ ลูกสาวคนเล็กของคุณทำบ้าง อ้อลืมไปลืมน่าจะลืมบอกไปนะคะก็คือหนึ่ง หลายเดือนผ่านไปอืม ผมจะไม่มากินร้านคุณอีกร้านคุณมันห่วยแตก ก็แล้วแต่คุณดิเพราะผมไม่แคร์ความคำพูดของคุณ ไป โอ๊ยคุณดึงมือฉันแรงนะ ฉันเจ็บ ต่อไปเธออ่ะจะกลายเป็นน้องของฉัน เดี๋ยวเธอจะอยู่ที่นี่ต่อไปนะ ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะพ่อกับแม่พวกของเธอเขาไม่อันนั้นแล้ว เขาไม่สน เขาไม่ยุ่งกับเธอแล้ว เพราะฉะนั้นเธอหันมาอยู่กับครอบครัวเราดีกว่า ไปครับ ผมหิวอ่ะ ผมอยากกินหมูกระทะ โอเคลูกไป เย่เย่เราได้เป็นสมาชิกในครอบครัวของนายแล้วเรามีความสุขมากเลยอ่ะ พ่อนายไม่ว่าอะไรด้วย อืม ก็นี่แหละ มันถึงได้อบอุ่น ไอ้กันครับ ผมอยากกินจะตายอยู่แล้ว โอ้ย มีความสุขโคตรเลยครับ เธอจะกินอะไร พูดเลยนะ โอเค เรากินแค่นมดีกว่า เพราะว่าเรากินเดี๋ยวเราก็อร่อยดี อืม อร่อยมากเลยพ่อนั่งสิครับ รออะไรครับ โอ้ อืม เนื้ออร่อยลูกกินไหม กินครับ อืม อร่อยมากเลย <laughs> อืม อร่อย อร่อย ต่อไปอ่ะหนูอ่ะเป็นลูกของพ่อแล้วนะ เรียกพ่อสิ พ่อ โอเค เดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันนะ ถ้าเกิดพ่อแม่อยู่แล้วอ่ะ หนูสองคนอ่ะ หัดดูแลตัวเองกันบ้างนะ โอเคค่ะ สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดซับให้พวกผมด้วยนะครับ กดตอนนี้เลยครับ อย่าเพิ่งดูอย่างอื่น กดตอนนี้เลยครับ ได้โปรดเถอะครับ กดให้ผม แล้วก็ออกความคิดเห็นให้พวกผมด้วยนะครับ ก็คือคอมเมนต์มาเนี่ยแหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย